สวัสดีครับผมผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมา ซ่อมปลั๊กนะฮะพอดี เขาย้ายห้องออกนะครับแล้วก็ทิ้งตัวนี้ไว้นะฮะมีปลั๊กตัวนี้นะครับสีแดง กับตัวนี้นะตัวนี้ อันหนึ่งถ้าเป็นของใหม่นี่ก็ประมาณ280นะของดีอยู่ครับเนี่ยมีสวิตช์ตัดเนาะ ตัดในตัวนะครับผมนะพอดีผมไปเช็คไฟดูนะฮะมันจะขึ้นแบบนี้ครับผมแต่ผมจะเสียบให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะบางทีท่านผู้ชมที่ว่า มีปลั๊กนะไปซื้อมาราคา200กว่าบาทแล้วที่มันเป็นแบบคล้ายๆแบบ ของช่างแขกเนี่ยนะครับ ที่กดตัวเนี้ยสวิตช์ไม่แดงนะครับ สวิตช์ไม่แดงครับแต่ว่าเวลาเราเอาไขควงเช็คที่นี่เนี่ยมันมีไฟขึ้น มันมีไฟขึ้นนะครับทั้งสองรูนะเนี่ย นี่บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมปลั๊กมันเป็นอะไรเนาะอยากซ่อมเป็นนะครับมาดูคลิปของช่างแขกเนาะนี่ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูเลยครับผมนะไปดูการวิธีการซ่อมนะครับ กลับมาใช้งานนะครับผมนะ ผมคิดว่าถ้าเป็นของดีนะเขาคงไม่ทิ้งไว้ที่หอพักหรอกนะครับอันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับพอดีน้องเป็นผู้หญิงด้วยก็เลยต้องทิ้ง ที่ถังขยะเนาะผมก็เก็บมาใช้นะฮะเอามาซ่อมใช้ ก็ดีครับผมนะนี่ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขันน็อตตัวนี้ออกก่อนครับ ขันน็อตออกก่อนเลย ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยเราก็ถอดฝาเอานี้ออกมานี่ครับ สายตัวนี้มันจะขาดนะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันบิดไปบิดมาไม่รู้เนี่ย ตัวนี้ขาดนะครับ ทำกันแบบง่ายๆครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเราก็ อันนี้ต้องขันคลายน็อตออกก่อนนะครับเพื่อความสะดวกนะฮะ บางทีพ่อบ้านแม่บ้านเห็นแบบนี้นะพ่อบ้านเนาะ พ่อบ้านเห็นแบบนี้ก็อยากทำนะครับเพราะว่าจะไปซื้อใหม่ก็ราคา200กว่าบาท มันก็ เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ ก็ต้องทำเองนะครับ ปอก นะครับ อันนี้ก็ปอกครับผม เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องใช้บักกีนะเพราะว่ามันขาดที่ ตรง มันพันไปพันมามันขาด ถ้าขาดตรงขั้วนี่ต้องบักกีนะฮะ นี่ครับ ประมาณขนาดนี้เนาะ ครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยพันนะครับ อันนี้มันยาวไปนะครับผม อันนี้ก็ได้ ยาวไป เสร็จแล้วเราสวมไปเลย ครับผมพอพันแบบนี้เรียบร้อยเนาะพันดีๆครับ เสร็จแล้วเราเอาตัวไอ้ท่อหดตัวเนี้ยเข้าไปนะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับผม ไปเรียบร้อยแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะใช้ไฟลนนะครับ ใช้ไฟแช็กลนนะครับผมลนตรงนี้ เนี่ยลนตัวนี้นะครับ นี่ครับลนตัวนี้ นี่ครับผม ลนให้มัน ได้แล้วครับผม เห็นไหม ได้แล้วครับ สายพวกนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับเสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวเรามาเช็คไฟดูก่อนครับ อันดับแรกเนาะ เดี๋ยววางบนกล่องเนี่ย เช็คไฟดูก่อนเนาะว่ามันใช้ได้ไหม ไฟมันขึ้นไหม อย่าเพิ่งขันนะครับ นี่ครับผม ไฟตัวแดงขึ้นครับ นี่ครับเราเช็คไฟดูว่า ไฟมันมี นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับผม ครับเดี๋ยวขันเลยครับเดี๋ยวเรา ว่า เราไปเสียบได้ปกติไหมนะครับก่อนอื่นเราก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็มาล็อกเหมือนเดิมครับผม มาจัดระเบียบดีๆครับแล้วก็ล็อก ตัวนี้ฮะล็อกสาย นี่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราใช้ท่อ หดอย่างดีเนาะ มันไม่หลุดครับ แต่แล้วเราก็ ขันน็อตตัวนี้ก่อน ตัวล็อกตัวนี้ เนาะเสร็จแล้วเราก็ วันนี้ประกบนะครับใส่ถูกด้านนะ ล็อกเลยครับผม ครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับผม ใช้ได้แล้วนะครับผมนะ นี่ครับ ก็เช็คดูว่ามันขาดหรืออะไรประมาณนั้น แล้วก็มาซ่อมใช้เองเนาะ โดยไม่ต้องซื้อใหม่นะครับผมนะ ก็ลดต้นทุนไปได้หลายบาทครับนะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีครับ